Nurchel. Zibs, Fwingle Zibs, Fwingle Bazulorn. Yapik. Yapik Hiboim. Apolachaba. Gaga. Ginabush Pashusha.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ yoursimsflower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาพบกันกับคลิปสร้างอพาร์ตเมนต์กันอีกแล้ว ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะสำหรับคลิปของช่องเราเพราะว่า ถ้าทุกคนได้เห็นที่เราโพสต์ไว้ใน community ของ หน้าหน้าช่องเราอะเออทุกคนก็จะเห็นว่า <laughs> เราเราได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ว่าแบบเออเราอาจจะไม่ได้อัพคลิปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เพราะว่า เราเราไม่สะดวกพากย์เสียงเนาะเอออะไรประมาณนั้นเนาะเออแต่ว่าตอนนี้ก็สะดวกที่จะพากย์เสียงแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงที่หยุดไปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทำการอัดคลิปสต็อกไว้แบบมากมายหลายอย่างนะคะ ก็ วันนี้นะคะอพาร์ตเมนต์ที่เราจะมาสร้างกันเนี่ยก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์สไตล์ที่เราคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันนะคะ ก็คือสไตล์มูจิเป็นมินิมอลเนาะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย อพาร์ตเมนต์ห้องเนี้ยเราเราสารภาพตามตรงเลยว่ามันไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ที่เรา plan ไว้แต่แรกว่าเราจะสร้าง แต่ว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เราใช้แบบ เราสร้างแบบคั่นเวลาระหว่างที่เรากำลังไปแอบซุ่มทำเมกะโปรเจกต์บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของเราอยู่นะคะ <laughs> ก็ ด้วยความที่ว่าบ้านที่เป็นเมกะโปรเจกต์ของเราเนี่ยมันหลังใหญ่มาก เวลาสร้างมันก็เลยเกิดอาการแบบว่าอ่อมแบบ เบื่อบ้างนะคะ เพราะว่ามันหลังใหญ่นะคะ เราก็เลยแบบเออคิดว่า กลัวว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะแบบว่าห่างหายไปจากช่องของเรานานแล้วจะลืมกันไป ก็เราก็เลยแวะมาทำอพาร์ตเมนต์แบบห้องเล็กๆนะคะ แบบสวยๆมินิมอลเนาะแบบ สะดวกใช้สะดวกเล่นมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ก็ห้องห้องนี้เนี่ยจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ตั้งอยู่ในล็อตที่อยู่ในเมือง Evergreen Harbor นะคะ ก็เป็นเมืองที่อยู่เมืองที่มากับภาค Eco Lifestyle นะคะ ก็จะเป็น ครั้งแรกเลยนะที่เรามาสร้างอ่ามาตกแต่งอพาร์ตเมนต์ในเมืองเมืองนี้นะคะ ปกติเราจะอยู่แค่ ตัวเมืองซานไมชูโน่เนาะ อันนี้ก็จะแบบมาทำที่นี่เป็นครั้งแรกเลย ซึ่ง ขนาดไซส์ของห้องห้องนี้เนี่ยมันก็จะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล็กมาก ก็คือขนาดกลางๆนะคะ ก็ กำลังดีนะคะในการแบบว่าใช้อยู่กันเป็นครอบครัวขนาดเล็กเนาะ แล้วก็เล่นง่ายนะคะ แบบไม่ต้อง มีการแบบขึ้นลงชั้นหรือแบบว่า แพนกล้องอะไรมากมายนะคะ ก็สะดวกต่อการเล่นเนาะ อืม แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นสไตล์มูจิมินิมอลเนี่ยของตกแต่งมันก็เลย ไม่ได้เยอะนะคะ ก็ ห้องห้องนี้เราก็ตั้งใจที่ทำให้มันเป็นมินิมอลแบบมินิมอลจริงๆเลย ก็คือของน้อยของน้อยมาก แล้วก็ คุมโทนไว้ที่ความ clean แบบโทนไม้ๆอะไรอย่างนี้นะคะ จะจะคล้ายๆกับ บ้าน micro home แบบที่เป็น modern Japanese ที่เราเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะ ก็ข้อดีนะคะของบ้านที่ไม่ได้มีของตกแต่งเยอะเนี่ยมันก็จะแบบว่าบักน้อยนะคะ แล้วก็ อ่าซิมของคุณก็จะไม่เดินชนนู่นชนนี่นะคะ มันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ข้อดีอย่างที่สองเลยคือไม่หนักเครื่อง ข้อดีอย่างที่สามเลยคือสร้างง่ายจบไวนะคะ ก็ห้องห้องนี้เนี่ยเราก็จะใช้การ ตกแต่งด้วยแบบโทนสีขาวไม้ทั้งหมดเลยนะ แม้กระทั่งแบบว่า prop prop ที่เราแบบชอบเอามาวางโชว์บริเวณห้องครัวเนี่ย ถ้าใครติดตามช่องของเรามาสักพักหนึ่งเนี่ยจะรู้ว่า เราชอบเอาอะไรกระจุกกระจิกไปวางบริเวณครัวมากๆ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยเราก็ยังจะวางเยอะเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าเราจะพยายามคุมคุมให้โทนของสีทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะทุกคน แบบไม่ว่าจะเป็นจานชามช้อนส้อมอะไรพวกนี้ ชั้นวางก็จะเป็นสีขาวหมดนะคะ เพื่อให้มันคงความมินิมอลเอาไว้เนาะ ก็ ห้องห้องนี้นะคะก็จะอยู่ได้ทั้งหมดซิมประมาณ สามถึงสี่ ตัวเลยเนาะ มีหนึ่งห้องนอนใหญ่เป็น Master Bedroom นะคะ แล้วก็ห้องของ teen หรือเป็น Young Adult หรือแบบวัยผู้ใหญ่อีกคนนึงเลยก็ได้นะคะ เป็นห้องของลูกนะคะ หรืออาจจะแบบว่าเออเป็นห้องของใครก็ได้อะทุกคนที่มันไม่ ที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแบบพ่อแม่ของบ้านหลังนี้อะไรอย่างนั้นเนาะ ก็ สำหรับแพ็คที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วแต่เราก็จะใช้ของจากภาค Eco Lifestyle นะคะ แล้วก็ Dream Home Decorator นะคะ จะเน้นหลักๆไปที่สองภาคนี้เลยนะคะ ก็ ถ้าถ้าใครเนี่ยที่คิดว่าแบบว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบเฟอร์นิเจอร์สไตล์แบบมินิมอลแบบไม้ไม้ clean เน้นการโชว์พื้นผิวของไม้นะคะ ก็เราก็แนะนำว่าเป็นภาค Eco Lifestyle กับ Dream Home Decorator นะคะ มันเป็นสองสิ่งที่แบบว่าคุณควรจะมีคู่กันนะ เพราะว่า เฟอร์นิเจอร์กับโทนสีต่างๆ มันมีการ complement กันดีมากๆนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยว่าแบบ พอเอามารวมกันแล้วมันก็แบบมีความละมุนมีความคุมโทนประมาณนึงเลยเนาะ ก็ ห้องห้องนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่เรามาเลือกสร้างในล็อตล็อตนี้เลย เพราะมันมีระเบียงด้วยทุกคนเรามีระเบียงเราก็อยากได้ feel เหมือนกันตกแต่งระเบียงอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่ากลายเป็นว่าแบบเกมมันไม่ให้เราตกแต่งระเบียงอะทุกคน ซึ่งเราไม่รู้นะว่ามันใช้สูตรอะไรใช้ mod อะไรทำให้มันตกแต่งระเบียงได้ไหมนะคะ ก็ แต่ว่าเราแบบสุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปตกแต่งมันนะ เพราะคิดว่าแบบเออถ้าถ้ามันแต่งได้แล้วมันอัพอัพโหลดไม่ได้แล้วมันมันจะมีประโยชน์อะไรก็ ก็เลยแบบไม่ได้แต่งระเบียงนะคะ ปล่อยให้มันโล่งๆไปอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นไป แต่ว่าจากที่เราไป play test มาเนี่ย ก็คือซิมมันสามารถที่จะออกไปยืนตรงนั้นได้นะคะ แต่ว่าเราแค่ไม่สามารถที่จะไปตกแต่งอะไรของมันได้ประมาณนั้น อืมก็บ้านหลังนี้นะคะ เราก็เหมือนเดิมเลย เหมือนบ้านที่เราอัพให้เกือบทุกหลังในช่องเราก็คือเราได้มีการ play test ให้ทั้งหมดแล้วนะคะว่า สามารถเล่นได้นะคะ สามารถ ใช้ได้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำกินข้าว เข้าส้วมซักผ้าใดๆต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้หมดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยเราใช้เวลาสร้างอยู่แค่ประมาณเท่าไหร่เองนะ ไม่ใช่บ้าน อพาร์ตเมนต์ เออ ชอบติดคำว่าบ้าน ก็ อพาร์ตเมนต์ห้องนี้เราใช้เวลาสร้างรวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆเองทุกคน ไม่น่า ไม่น่าเกินจากนั้นเนาะ เพราะว่ามัน มันมินิมอล มันมินิมอลมินิใจทุกคน มันก็เลยแบบว่าเวลาที่ใช้ก็เลยมินิมอลไปด้วยนะคะ ก็ที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นการใช้ระแนงไม้มาตกแต่งบริเวณหัวเตียงนะคะ แล้วเราก็มีการใช้ระแนงไม้อันนี้ในการตกแต่งอีกหลายๆส่วนในห้องห้องนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นเหมือนแทบจะเป็นแบบ คีย์ คีย์หลักเลยที่ทำให้บ้านมันดูแบบออกมาเป็น ออกมาเป็นสไตล์ที่เราอยากได้นะคะ ก็ไอตัวระเบียง ไม่ใช่ระเบียง <laughs> ไอตัวระแนงไม้เนี่ยมันก็จะมาจากภาคของภาคอีโคนะคะ ก็จะมีทั้งแบบแนวตั้งแนวนอน แล้วก็มีหลายเฉดสีให้เลือกนะคะ ก็เอาเวลา เวลาเอามาเรียงเนี่ยเราก็จะมีการตีกำแพงขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้องเนี่ยไปเรียงเรียงเรียงนะคะ แล้วเราค่อยทำการทุบกำแพงทิ้งเนาะ สิ่งที่เราจะได้มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนฉากกั้น เป็นระแนงที่มีความโปร่งๆนะคะ สามารถมองทะลุได้อะไรอย่างนั้นเนาะก็อพาร์ตเมนต์ห้องนี้เนี่ยจริงๆหน้าต่าง หน้าต่างมันค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะทุกคน แล้วหน้าต่างมันก็จะเป็นหน้าต่างไซส์ที่เป็นหน้าต่างแนวยาว จะไม่ได้เป็นหน้าต่างแบบ floor to ceiling แบบพวกอพาร์ตเมนต์ในภาค City Living นะคะ ก็เออแต่ว่าให้ทุกคนเห็นว่าเราจะมีการเหมือนแบบใช้ตัวผ้าม่านที่เป็นม่านยาวอะค่ะทุกคนมา มาทำการแปะไปแบบให้มันดูเหมือนหน้าต่างมันมีพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วหน้าต่างมันก็อันเท่านั้นแหละ อืม แล้วตอนนี้เราก็จะมาวางตู้เสื้อผ้ากัน แล้วก็วางของบนตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้านี่ก็มาจากภาค Eco เหมือนกันนะคะ พรมอันนี้ก็เป็น Eco เหมือนกัน ติดกระจกให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาเหมือนเป็นที่แขวนผ้าจากภาค High School Year นะคะ High School Year หรือเปล่า หรือ Discover University อะไรไม่รู้นะคะ มาแบบเอาผ้าไปแขวน แล้วก็กดสเกลมาลงนะคะ แล้วก็ซ่อนเข้าไปใน ซ่อนเข้าไปหลังตู้อะทุกคน ให้มันเหมือนว่ามีผ้าแขวนอยู่ตรงนี้เนาะ กล่องพวกนี้ก็จะมาจาก Dream Home Decorator นะคะ ติดรูปภาพตกแต่งเล็กน้อย แล้วเราก็จะมาตกแต่งบริเวณห้องนอนเล็กกันนะคะ ก็บริเวณห้องนอนเล็กเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะให้มันเป็นห้องของทีนหรือเป็นวัย young adult หรือจะเป็น adult หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเราตั้งใจที่จะให้มันเป็นห้องของลูกบ้านนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในวัยทีน เป็นวัย วัยเรียนเนาะ หรือแบบว่าเด็กที่กำลังแบบว่าเตรียมตัวจะเข้ามหาลัยหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะใส่เหมือนโต๊ะเขียนหนังสือให้เขาไป เผื่อเขาจะใช้แบบทำการบ้าน แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กให้เครื่องนึงนะคะ ไว้เผื่อทำการบ้านส่งอาจารย์อะไรอย่างนี้เนาะ เรา เราจำไม่ได้แล้วว่าแบบ High School Years เนี่ย ภาคที่เป็นเด็กมัธยมเนี่ย มันจะต้องทำการบ้านในคอมไหมนะ อันนี้เราจำไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นมหาลัยเนี่ย มันก็จะมีการใช้แบบใช้คอมทำการบ้านอยู่นะคะ วางเมาส์ปากกา แล้วก็มีขนมตกแต่งเล็กน้อยนะคะ น้อยมากจริงๆ จะแทบแบบแทบไม่ได้ใส่อะไรรกรุงรังเลยนะคะสำหรับห้องห้องนี้นะ อันนี้ก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แบบเอา shelf จาก Dream Home Decorator เนี่ยมาเรียงเรียงเรียงกันนะคะ เรียงแบบพยายามที่จะเรียงไม่ให้มันมันดูเหมือนเหมือนเหมือนเดิมแบบเป็นช่องๆเหมือนเดิมกับที่เราเคยทำนะคะ พยายามที่จะให้มันดูเกิดความแตกต่างขึ้นมาบ้าง ให้อารมณ์เหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นตู้ลอยแหละ แต่ว่าไม่ใช่ตู้ลอย <laughs> บอกไม่ถูก เออ อันนี้ก็จะมาติดระแนงไม้อะไรเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางรูปภาพไปรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปภาพที่แบบมินิมอล clean clean นะคะ แล้วก็ต้นไม้หนึ่งต้นนะคะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ห้องเล็กน้อยนะคะ ก็จะต้นไม้ก็จะไม่เยอะนะคะ เพื่อเพิ่มความด้วยความที่มันเป็นมินิมอลอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาทำทาสีผนังให้เป็นสีเทาอ่อนเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะแบบทำให้ห้องมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ติด shelf นิดนึง แล้วก็จะเสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับห้องห้องนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ วันนี้เราก็มาแบบว่าเป็นห้องแบบเล็กๆเนาะเล่นง่าย เล่นสบาย โหลดไปเล่นแบบไม่แหลกนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยเราก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องของเรากันหน่อยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย